คุยกันหลังอ่านประเด็นมูเมงไรเดอร์หมัดเดียวจบ หลังจากที่วันพันแมนฉบับอาจารย์วันหมัดที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด นั้นจบไปเพื่อนๆหลายคนที่ไปอ่านมาแล้วก็มีหนึ่งประเด็นที่เอามาพูดกันนั่นก็คือพลังของมูเมงไรเดอร์ที่มีความสามารถจัดการกับมนุษย์ประหลาดภัยพิบัติระดับปีศาจได้เพียงหมัดเดียวเท่านั้นความจริงมันคืออะไรกันแน่วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นนี้ครับแต่ว่าสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้อ่านวันนี้เดี๋ยวผมมาอ่านประเด็นนี้ให้ฟังก่อนแล้วกันและในตอนท้ายคลิปเรามาคุยกันครับกับประเด็นนี้มูเมงไรเดอร์หมัดเดียวจบในช่วงเวลาที่สิ้นหวังท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดมนุษย์ประหลาดนั้นกุมความได้เปรียบเราฮีโร่และฮีโร่ของนีโอฮีโร่นั้นพลาดท่าไปแล้วฮีโร่คลาส A ลำดับที่ หก อย่างบูไฟฮีโร่คลาส A ลำดับที่ สิบ อย่างสติงเกอร์ก็พลาดท่าแล้วณตอนนี้ไม่มีใครแล้วที่จะมาจัดการกับมนุษย์ประหลาดตัวนี้ได้มนุษย์ประหลาดภัยพิบัติระดับปีศาจฮีโร่ที่เข้ามาต่อกรกับมันต่างรู้ดีว่ามันนั้นแข็งแกร่งเกินไปมันสามารถเล่นงานฮีโร่ทุกคนที่เข้าไปต่อแยกับมันและในช่วงเวลานี้ประชาชนหมดความสิ้นหวังแล้วเด็กๆที่อยู่ใกล้ๆเหตุการณ์ก็ไม่รู้ว่าจะหนีไปไหนเด็กตัวเล็กๆกำลังจะเป็นอันตรายมีเพียงคุณครูที่เป็นคนธรรมดาปกป้องเด็กๆเอาไว้และไม่นานหลังจากนั้นก็มีเสียงจักรยานปั่นมาจุบจับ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 นั่นคือเสียงจักรยานของความยุติธรรมและคนที่มาพร้อมเสียงจักรยานนี้นั่นก็คือมุแมงไรเดอร์ถึงแม้จะเป็นถึงฮีโร่คลาส C ลำดับที่หนึ่งก็ตามแต่ความสามารถของมุแมงไรเดอร์นั้นรู้ดีอยู่แล้วว่าไม่สามารถต่อกรกับมนุษย์ประหลาดภัยพิบัติระดับปีศาจได้อย่างแน่นอนแต่เขาก็มีความกล้าหาญความยุติธรรมที่จะต่อกรที่จะปกป้องประชาชนธรรมดาประชาชนเด็กๆและคุณครูนั้นที่เห็นมูเมงไรเดอร์เข้ามาปกป้องพวกเขาอย่างกล้าหาญก็ตะโกนให้กำลังใจมูเมงไรเดอร์เย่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 มูเมงไรเดอร์มาแล้วครับเอ๊ะยังมีฮีโร่หลงเหลืออยู่เหรอเนี่ยเย่เขาก็คือคนปั่นจักรยานนั่นเองเมื่อมูเมงไรเดอร์เห็นประชาชนจำนวนมากอยู่ใกล้สถานการณ์ก็เป็นห่วงและตะโกนบอกทุกคนไปว่าทุกคนครับหนีออกไปปล่อยให้ทางนี้เป็นหน้าที่ของผมเองครับและแล้วการประจันหน้าการต่อสู้มันก็เริ่มขึ้นฮีโร่คลาส C ลำดับที่หนึ่งมูเมนไรเดอร์พวกเราเชื่อมั่นในตัวของคุณประชาชนที่เห็นเหตุการณ์ก็ตกใจอ้า เป็นไปไม่ได้ภาพที่อยู่ต่อหน้าของพวกเขานั่นก็คือมนุษย์ประหลาดภัยพิบัติระดับปีศาจจัดการกับมูเมงไรเดอร์ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นมูเมงไรเดอร์ถูกจัดการและนิ่งไปในทันใด การกระทำของคุณคือแรงบันดาลใจของเรา ความกล้าหาญของคุณ คุณได้สอนเรา นายไม่จำเป็นจะต้องกลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่น่ามหัศจรรย์ เพื่อคอยช่วยชีวิตทั้งหมดที่เรายืนหยัดได้มาถึงณตอนนี้ ก็เพราะคุณขอบคุณมาก ภาพจำที่คุณมอบให้ มันคงอยู่เสมอ ด้วยปณิธานอันแรงกล้า อนาคตต่อจากนี้ยิ่งกว่านี้ ฉันมั่นใจว่าฉันจะยืนหยัดอยู่ในใจของทุกคน ฉันก็แค่เกียรติที่จะพูด แต่นายมันอ่อนแอ ในระหว่างที่มูเมงไรเดอร์ครุ่นคิดกับตัวเองอยู่นั้น มนุษย์ประหลาดก็เริ่มลงมืออีกครั้ง รุนแรงหนักหน่วงยิ่งกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา มูเมงไรเดอร์ในสถานการณ์นี้สู้ไม่ได้แม้แต่นิดเดียว มูเมงไรเดอร์ยังคิดในใจต่อไป นานมาแล้ว พวกที่อ่อนแอจะถูกคัดออก มันเป็นเรื่องที่น่าอับอาย แต่คุณจะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีก แม้ว่าคุณจะสู้กับมนุษย์ประหลาดที่แข็งแกร่งมากก็เถอะ นายไม่เคยเลือกที่จะใช้มันเลยนะ นายอาจจะได้รับบาดเจ็บจนไม่สามารถฟื้นคืนได้อีก หรืออาจจะตายก็ได้ มันน่าอับอายเสียจริงๆ ก่อนที่มันจะเกิดขึ้น เราขอแนะนำให้คุณกลับมา นายได้รับความยากลำบากอันมหาศาลมาแล้ว นี่คือคำแนะนำจากหัวใจของเราเอง หากนายยืนการที่ยังจะสู้ต่อไป นายจะแลกมันด้วยชีวิต ในช่วงเวลานั้นมนุษย์ประหลาดใช้การโจมตีครั้งสุดท้าย โจมตีไปที่มุเมงไรเดอร์ มุเมงไรเดอร์กำลังจะถึงวินาทีความเป็นความตาย และภาพก็ตัดมาที่หัวหน้าหน่วยนีโอฮีโร่อย่าง Excel กำลังมอบบางสิ่งบางอย่างให้กับมูเมงไรเดอร์ Excel ได้พูดกับมูเมงไรเดอร์ว่าชุดการต่อสู้เนี่ยถูกสร้างขึ้นโดยเฉพาะเราอะได้ปรับแต่งมาเพื่อคุณโดยเฉพาะเลยนะ ได้โปรดใช้มันเถอะ และ Excel ก็ได้มอบชุดนี้ให้กับมูเมงไรเดอร์ก่อนที่จะมาเจอเหตุการณ์ในครั้งนี้ และภาพก็ตัดมาที่มนุษย์ประหลาดกำลังโจมตีมูเมงไรเดอร์ แต่ภาพที่ปรากฏต่อสายตาทุกคนณตอนนี้มูเมงไรเดอร์ใช้พลังของตัวเองสกัดกั้นการโจมตีของมนุษย์ประหลาดได้อย่างง่ายดาย และมูเมงไรเดอร์ก็ได้ผลักการโจมตีนั้นกลับคืนไป ร่างกายของเขามีลำแสงประจุไฟฟ้ารอบตัวของเขาณตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น ชุดที่เขาได้มามันมีพลังมหาศาลเพียงนี้เชียวหรือ ในช่วงเวลาเดียวกันมนุษย์ประหลาดก็เริ่มการโจมตีใหม่อีกครั้ง คราวนี้มันใช้ความรุนแรงมากกว่าเดิม ใช้สองมือประกบกันและทุบไปที่มูเมงไรเดอร์อย่างรุนแรง แต่ภาพที่ปรากฏณตอนนี้มูเมงไรเดอร์กำหมัดแน่นและต่อยคืนไป อัปคัตแห่งความยุติธรรมตู มูเมงไรเดอร์จัดการกับมนุษย์ประหลาดภัยพิบัติระดับปีศาจเพียงหมัดเดียวเละตุ้มเป๊ะเลยครับผมและในเหตุการณ์ครั้งนี้ความโด่งดังของมูเมงไรเดอร์มันก็ปรากฏต่อประชาชนลงข่าวจำนวนมากหนังสือพิมพ์วิดีโอ อินเทอร์เน็ตและรวมถึงช่อง TAR Sport ด้วยและก็มีกลุ่มฮีโร่ของสมาคมฮีโร่จับเข่าคุยกันเป็นกลุ่มฮีโร่ที่ศรัทธาในความสามารถของไซตามะและเป็นกลุ่มที่ต้องรับเลี้ยงโพจินั่นเองครับรักโพจิมากกว่าสิ่งอื่นใดๆ ไซตามะให้พวกเขาเลี้ยงโพจิให้ครับผมก็ไม่รู้จะอธิบายอย่างไรพวกเขาได้พูดกันครับว่ามูเมงไรเดอร์ใช้ชุด battle suit เอาชนะภัยพิบัติระดับปีศาจข่าวนี้ส่งผลกระทบอย่างมากต่อฮีโร่คนอื่นๆเขาถูกชักจูงไปแล้วงั้นหรือและในตอนนี้ความมันในตอนนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับในประเด็นที่เราพูดคุยกันเท่านั้นนะครับในตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดของฉบับวันเนี่ยค่อนข้างยาวมากๆเลยแต่ประเด็นที่น่าสนใจนั่นก็คือความสามารถของมูเมงไรเดอร์ที่สามารถจัดการกับมนุษย์ประหลาดภัยพิบัติระดับปีศาจได้เพียงหมัดเดียวเท่านั้นหลายๆคนเนี่ยเอาใจเชียร์มูเมงไรเดอร์มานานแล้วครับเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความกล้าหาญรู้ว่าสู้ไม่ได้แต่ก็ยังสู้และยืนหยัดเพื่อปกป้องคนอื่นตลอดมาเขาเป็นฮีโร่คลาสซีลำดับที่หนึ่งที่ระดับความสามารถของเขาเนี่ยสู้กับมนุษย์ประหลาดเนี่ยแทบจะไม่ได้เลยครับแต่ว่าเขาเนี่ยมีจิตใจที่ค่อนข้างจะเข้มแข็งหลายๆคนชอบเขาในตรงนี้เอามากๆและผลงานของเขานั่นก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นการช่วยเหลือสังคมซะมากกว่าครับช่วยเหลือเด็กๆช่วยเหลือประชาชนคนแก่อะไรประมาณนี้และอีกอย่างหนึ่งมูเมงไรเดอร์เนี่ยมีผลงานค่อนข้างมากเลยทีเดียวครับหนึ่งวันเนี่ยเขาจะไปช่วยประชาชนจำนวนมากเลยแต่มูเมงไรเดอร์ก็ไม่ได้เลื่อนขั้นเป็นฮีโร่คลาส B ยังยืนหยัดที่จะเป็นฮีโร่คลาส C ลำดับที่หนึ่งของคลาส C เรื่อยมาเพราะว่ารู้ตัวอยู่แล้วว่าความสามารถของตัวเองนั้นมันไม่มากพอแต่ณเวลานี้มูเมงไรเดอร์สามารถจัดการกับภัยพิบัติระดับปีศาจเพียงหมัดเดียวย้ำนะครับภัยพิบัติระดับปีศาจเพียงหมัดเดียวเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะแสดงว่าในอนาคตเนี่ยมูเมงไรเดอร์อาจจะต่อกรกับภัยพิบัติระดับมังกรได้เลยทีเดียวเฮ้ยของจริงนะครับ <laughs> ผมเนี่ยตื่นเต้นเอามากๆเลยกับการจัดการมนุษย์ประหลาดระดับนี้ได้ถ้าใครยังนึกภาพไม่ออกว่าระดับนี้มันเก่งขนาดไหนให้นึกภาพถึงราชาทะเลลึกแล้วมูเมงไรเดอร์มาจัดการกับมนุษย์ประหลาดราชาทะเลลึกหมัดเดียวจอดอ่ะโคตรโหดเลยนะเอาเป็นว่าในอนาคตเราอาจจะเห็นมูเมงไรเดอร์จัดเดี่ยวกับภัยพิบัติระดับมังกรก็ได้ครับแต่ความสามารถจะไปถึงพี่ไซตามะหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เพราะความสามารถของมูเมงไรเดอร์ที่พวกเราเห็นนั่นก็คือมาจากชุด battle suit นั่นเอง ความสามารถจริงๆของมูเมงไรเดอร์ก็ยังคงเท่าเดิมครับแต่ชุดสูทนี้มันโคตรจะเก่งเลยและประเด็นของชุดสูทนี้มันทำให้ฮีโร่หลายๆคนเก่งมากขึ้นเรื่อยๆครับโดยเฉพาะบูเนี่ยสามารถจัดการกับภัยพิบัติระดับมังกรเพียงครั้งเดียวจอดด้วยเช่นเดียวกันในตอนนี้ ผมเนี่ยแอบคิดเลยครับว่าบาสที่มีความสามารถจากชุดด้วยความสามารถของตัวเองด้วยจะเก่งระดับไหนแถมยังเก่งระดับแบบข้ามมิติได้ด้วยเนี่ยผมว่าคนนี้ไม่ธรรมดาเลยครับข้ามไปบาสเฉยเลยนะในประเด็นวันนี้เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรครับกับความสามารถของมูเมงไรเดอร์เขาเก่งขนาดไหนแล้วเพื่อนๆลองพูดคุยกันด้วยนะครับและเพื่อนๆแอบคิดไหมครับว่ามูเมงไรเดอร์จะย้ายฝั่งไปนีโอฮีโร่หรือไม่อันนี้น่าคิดครับแต่ผมแอบคิดในใจว่ามูเมงไรเดอร์ถึงแม้ว่าจะได้ชุดจากบัตเตอร์สูทมาก็ตามคงจะยังอยู่ในสมาคมฮีโร่ต่อไปแต่ในอนาคตเราก็ไม่รู้ครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในฉบับวันค่อนข้างจะเข้มข้นเอามากๆเลยครับผมเนี่ยตื่นเต้นในตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมก็จะพยายามแปลมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับแต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนนั้นไปอ่านมาแล้วครับผมก็เลยพยายามแปลสำนวนให้มันดูสละสลวยแล้วก็ดูให้มันน่าตื่นเต้นมากขึ้นมากกว่าที่เพื่อนๆไปอ่านในฉบับอังกฤษมาครับก็ไปอ่านมาก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็มาพูดคุยกันในประเด็นนี้แล้วก็ในตอนแต่ละตอนเนี่ยเดี๋ยวผมเรียบเรียงวลีสำเนียงภาษาไทยให้มันสละสลวยให้มันน่าฟังแล้วก็เดี๋ยวมาอัดคลิปฉบับเต็มให้เพื่อนๆฟังแล้วกันนะครับวันนี้คลิปมันยาวเพราะว่าผมบ่นเยอะเอาเป็นว่าร่ำลากันเพียงเท่านี้ครับช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงติดงานสอบจริงๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยห่างหายไปครับต้องมามุ่งเน้นกับงานสอบนิดหน่อยแต่ด้วยความคิดถึงทุกคนแล้วก็ทิ้งคลิปไปนานก็เลยมาพูดคุยกันจับประเด็นเล็กๆน้อยๆมาพูดคุยแล้วก็นำเสนอให้กับเพื่อนๆจะได้มีประเด็นพูดคุยกันในเรื่องของวันพันแมนและอีกอย่างหนึ่งประเด็นนี้มันค่อนข้างร้อนเอามากๆเลยคลิปนี้มันยาวเอามากๆเอาเป็นว่าร่ำลากันเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่กับที่ เอ อาร์ Sport รักทุกคนรักมากๆครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะรักทุกคน